เอาแก้วไปอ่ะ เอาแก้วไปปั่น
โอ้ย เป็นน้ำอยู่เนี่ย บ่จบจะบ่คือจะโหดน้ำบ่น้ำ
เฮ็ดเด้อ ไผจะเฮ็ดลูก เฮ็ดแม่เนี่ย ไผจะเฮ็ดลูก เฮ็ดเด้อ เฮ็ดบริวารเด้อ
เฮ็ดบ่เป็นเลย เฮ็ดโลดเด้อ
พ่อเดี๋ยวให้จบ
ความหน้าความตาผู้ใหญ่เด้อ เด็กน้อยอย่าหยอกกัน บัดใหญ่ๆ มาสิมักกันได้หั่น
เฒ่ามา เฒ่ามาผู้นี้
บัดใหญ่มาน่ะสิมักกันเด้อสู อย่าหยอกกัน
โอ้ย นายเนาะ เห็นอยู่ 200 บ่มักเลยนะ เพราะว่าซื้อ 20 น่ะนะ
ขอแล้วพระเจ้าได้ผลนี่ ขอได้เลย
เอาจอกมาอยู่กระเป๋าลำรถ อยู่รถเพื่อน
แม่เนี่ยค่ะ ถือเสียงเพลงไปไงทุกคน
เอาไอ้ว่า 200
เห็นอยู่มื้อเช้า เอาไป 20 น่ะเจ้านะ เป็น 200
โอ้ย มื้อนั้นมันก็บอกไป 123 น่ะ
โอ้ย มันบอกตั้งแต่มันบอกได้ว่า 12 12
มันออกยังนะเอ้ย
บิดคอบ่เนาะ
เจ็ดเก้าครับ หลังเจ็ดเก้าเนาะ
จ้า
นี่
ถ้ามันเฮาอยู่ไปนี่ลูกกลับ
เร็ว มาทางนี้
เต็ม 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 มานี่เร็ว แต่ว่าสิไป แต่ว่าสิไปตอนนี้ โอ้ย อยู่ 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 ลูกมีเงินใส่หน่อย
ให้ลูก ใส่ให้มันเต็มๆ ลูก ใส่ให้มันเต็มๆ
จะไปให้
เอาเต็มๆ ลูก ถ้าไม่เต็มไม่ได้นะ
ให้อันผู้บ้าน เออ ให้
กระเทาะลง กระเทาะลง เอาเต็มๆ
คนเดียวรอมันเนี่ยนะ
น้อง ไปเรียนน้อง ดอกไม้มาเนี่ยนะหานะ เด้ๆ ดอกน้องหานะ ดอกจำปา ดอกเหลืองๆ อะ
จะเป็นนี่
ไปแห่ต้นกินหัวตะขบ ได้ลำตองกัน เลยเขา
เอาอีก
คนเขาคือบ่เต็มเลย
อายุอ่ะ
โอ้
ยทิ้งแก้วเลยพี่เอามาไหมนะ เอามาให้ยายเร็ว
ก็ไปโยนทิ้งลูก
ไปโยนที่ไม่นานไปเนี่ยเออมีโอนอีกแล้วน้อยเป้แต่ก็เป้ โอ้หน่อยๆเจ้าดิ
ขอเอาหายคนนี้แหละ
โอ้บ่ได้โอ้น้อย
ออก โอ้บ่ออก มันจอกย่างก็ออกคือ
กันนะพี่ทำอย่างนั้น
จอกย่างให้กินน้ำนั่น นี่มี
ทำอย่างนี้ตีอย่างนี้
ลงไปลงไป
บ่ลงทำห้องนี้
คนบ่เต็มจ้าเกลือให้แจงมัน อันนี้แหละ อย่าบอกอย่าบอก ลงยางลงไอ้หนุ่มมันจะเขาเจ้าห้อง
กูห่อแต่ได้มีอยู่แล้วกู
บ่เต็มดอกของเฮาเฮาเบิ่งแล้วได้นี่ บ่ได้บ่ดอกไม้
แล้วครูข่อยก็มีอยู่ ครูเรื่องข้างหลังใหญ่น่ะ
นี่ดอก
ชาเอาดอกไม้มาหน่อยลูก นิชา นิชา
ไม่เป็นไรหนู
แม่มาหน่อย
เบาๆลูก
เอาแป้งมาด้วย
ทางนั้นบ่มีเด้อ
ลูกเอาแป้งมาด้วยเอาห่อแป้งมาด้วย
นี่มาทางนี้
โอ้แม่ไม่เอาของหนูได้เนาะ
นี่บ่ยังว่าพี่ยังดู
น้ำ
มาทางนี้บ่มีนี่พวกนั้น
ข่อยว่าเอาน้ำไป มันดูดไป
ทั้งทางนั้นพระได้มีลายเด้อ เฮ้ยเด็กๆทั้งทางทั้งนี้บ่ได้มีลายเด้อมา
เมียงหาหัวอีก
เป็นไปหมด
โอ้โหทอดผู้ใด
มันบ่ลงยังออกนี่ ผมขวางอยู่มัน
มันบ่อยากจะว่า
เอามาทางนี้เออเนี่ยใส่
เอาไปทางผลได้ ผ่านหิงนะ ไอ้ผ่านหิงน้ำเรือหนามใช่ไหม
อุ้ยนั่งบนเป็น เอาบ่ได้เอากล่องมาถ่ายรูปบ่เฮาเลย โอ้ยนายดิ
เดี๋ยวสิถ่ายให้ดอก
เขา
อยู่
ยังหลายทั้งนี้น้อยเนาะ ทางนี้ยังว่างอยู่เด้อ มาพี้เด้อ
มา มา มาตบทางนี้
ดอกไม้นั่น มาพี้ได้เด้อ ดอกไม้
พี่เด้อ พี่เด้อ
อันนี้ นี่ อันนี้ พูดไปทางพู้น ทางพู้น ทางพู้น ไปทางพู้นซะก่อน อย่าพ่อ
มาเฮ็ดมันเลือกเอาบัดนี้
ไอ้เดือก
ประคอง
โอ้ย มันหอน
ปีนี้งามแฮงแล้ว อุดมสมบูรณ์ได้ปีนี้ ฟ้าฝนดีเลยอยู่ดอกปีนี้
ต้นกูบางคน
โทรศัพท์หอน มันจะบังคับให้ปิด
งามแฮง งามแฮงแล้วมีสีขาว มีทุกสี
ไล่ ไล่ ไล่
เออ มีทุกสี
บ่าวโจม
แล้วสิแล้วเนี่ย ผู้ใดสิมาตู้ผู้ใดเดี๋ยวมา
ไปเสียโจม จักบ่เห็นบ่าวโจมถือน้ำมีดินไปใหญ่
แม่นหัวนี่นั่งน้อยหนึ่ง
เป็นเมื่อละบ่
ไป
โจม
ฮะ เอาพาขึ้นก้อนหมอ นี่เลย ลืมเลย
ว่าสะสงแล้ว แล้วเจ้าค่ะ
เพิ่นสะสมเลยเนี่ย
เก้าขึ้นแล้วว่าค่ะ
แล้วก็จะสะสมเลย
ก็ขึ้นพระขึ้นมานี่ ก็ปะไทยมานี่เพิ่นว่าเนาะ
เตรียมเครื่องนี้ได้อท่าน เดี๋ยวจะให้กันนะ
พ่อ
ข้างหน้าขึ้นไปเลยบ่ พอบอกเลิกพาถึงแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย เขาว่าตกเปียกเฮา
เอาที่ว่าจุด
เขาว่าตกเปียกเฮา
นี่คือเขาจะว่าเฮ็ดบนเมืองเขาสิออกคือด้วย
โอ้ยอย่า
นี่เด้อผมคนบ่อยู่นี่
ซื้อให้ได้ 1 2 3 อันนี้ ซื้อ 1 2 3 อันนี้
1 2 3
สาม
นิมนต์พระขึ้น
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบเจดีย์ทราย
ขอมอบเจดีย์ทราย
เพื่อก่อสร้าง
เพื่อก่อสร้าง
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การก่อสร้างถาวรวัตถุ
ในการก่อสร้างถาวรวัตถุ
ในพระพุท
แก่
ธศาสนา
พระศาสนา
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
เจดีย์ทราย
เจดีย์ทราย
เพื่อก่อสร้างวัตถุถาวร
เพื่อก่อสร้างวัตถุถาวร
ในพระพุทธศาสนานี้
ในพุทธศาสนานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
อุกาสะ ภันเต
อุกาสะ ภันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อัมเหหิ คันโททะเกหิ
คันโททะเกหิ
นานาสักการะ
นานาสักการะ
ภูเตหิ
ภูเตหิ
สักกัตวา
สักกัตวา
คุรุกัตวา
คุรุกัตวา
อภิสิญจิโต
อภิสิญจิโต
อิทานิ
อิทานิ
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
รัตนะฐานะ
รัตนะฐานะ
สังขาตัง บัลลังกัง
บัลลังกัง
อนุญาหิตุง
อนุญาหิตุง
อาราธนังกโรมะ
อาราธนังกโรมะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ขอประทานวโรกาส
ขอประทานวโรกาส
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำความสักการะ
ได้ทำความสักการะ
ทำความเคารพ และได้สรงพระองค์
พระองค์
ด้วยน้ำหอม
ด้วยน้ำหอม
และสักการะนานาประการ
และสักการะนานาประการ
ครบถ้วนวันมหาสงกรานต์
ครบถ้วนวันมหาสงกรานต์
แล้วบัดนี้
แม้บัดนี้
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนา
ขออาราธนา
ผู้มีพระภาค
ผู้มีพระภาค ผู้อยู่บัลลังก์ พระแท่นดั้งเดิม สาธุ
ค่ะ เมื่อเฮาถวายเจดีย์ทรายหรือว่ากองปะทายนี่ เพิ่นกะมีการเนี่ยรับศีลรับพรกันแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดฤดูกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ ซึ่งในวัน 15 ค่ำที่สิฮอดค่ะ ก็สิมีการคารวะนะคะ ที่ซุมเฮาได้มาล่วงเกินค่ะ มาร้องรำทำเพลง มาหดน้ำหดในอยู่ในวัดในวานี่ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้เพิ่นก็เอาพระขึ้นค่ะ ค่ะ ในวัน 15 ค่ำก็สิมีการคารวะและก็บายศรีพระนำค่ะ ก็ติดตามมาเบิ่งมาชมกันได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย